ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะครับ เป็นตรงกับวันมหิดลนะครับ ก็ในปีนี้นะครับ ตรงกับวันพฤหัสครับผม เราจึงได้ทำธงเป็นสีส้มครับสำหรับการจัดการทำธงนะครับ ก็จัดโดยกลุ่มอาสามหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ก็เราจะจัดทำธงกันทุกๆวันศุกร์ในทุกอาทิตย์นะครับผม
สวัสดีครับ ในปีนี้นะครับวันมหิดล วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ตรงกับวันพฤหัสนะครับ ซึ่งปีนี้ธงของวันมหิดลเนี่ยก็จะเป็นสีส้ม เพราะฉะนั้นทางกลุ่มอาสามหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยก็จะได้จัดทำกิจกรรมทำธง วันมหิดลทุกๆวันศุกร์ของทุกเดือนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าขั้นตอนในการทำธงแต่ละขั้นตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ก็สำหรับขั้นตอนแรกนะครับก็เป็นขั้นตอน ขีดเส้นตัดธงนะครับก็จาก ตอนแรกที่เราได้ธงที่พิมพ์มาแล้วพิมพ์ลายนี้มาแล้วครับเราก็จะมาขีดเส้นด้วยชอล์กให้เป็นรูปธงนะครับแล้วจากนั้นเราก็ตัดตัดหัวแล้วก็ท้ายครับเพื่อเดี๋ยวจะนำไปตัดซิกแซกต่อนะครับ หลังจากขั้นตอนขีดเส้นตัดตรงเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาทำขั้นตอนตัดซิกแซกครับก็โดยใช้กรรไกรที่มันเป็นรอยซิกแซกเนี่ยตัด ให้เป็นรูปธงสามเหลี่ยมโดยขอบมันจะเป็นซิกแซกซิกแซกนะครับตามที่เห็นได้ตามธงมหิดลทั่วไปครับ ขั้นตอนที่สามนะครับก็คือขั้นการเย็บธงนะครับก็หลังจากที่เราตัดซิกแซกเป็นรูปสามเหลี่ยมเสร็จแล้วเราก็ต้องมาเย็บบริเวณฐานของธงนะครับให้สามารถพับลงมาแล้วสามารถสอดแกนพลาสติกเข้าไปได้เพื่อทำในขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นสุดท้ายนะครับก็คือขั้นการทำโคโลนีครับก็คือการที่เอาธงเนี่ยมาบรรจุหีบห่อขั้นตอนก็คือเอาธงที่ทำการเย็บแล้วเนี่ยมาสอดแกนพลาสติกใส่เข้าไปจากนั้นก็เอาเชือกมาผูกเพื่อสามารถห้อยธงได้แล้วก็รวมธงใส่ถุงพลาสติกแล้วจัดเป็นแพ็คๆไว้ครับเพื่อนำไปสำหรับการออกรับบริจาคธงต่อไปครับ ก็ธงที่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีรูปร่างประมาณนี้นะครับ